ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับก็โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับจันนี้เราก็มาพูดจาภาษาคนเลี้ยงหมูกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องเล็กๆของคนเลี้ยงหมู ก่อนอื่น ก็ต้องขอแสดงความยินดี กับผู้เลี้ยงหมูด้วยนะครับ จันนี้ประกาศราคาล่าสุดนะครับหมูหน้าฟาร์ม ที่อัปเดต ก็คืออยู่ที่88บาทนะครับ ก็ขึ้นมาจากจันทร์ที่แล้ว 2-4 บาทนะครับ ที่ว่า 2-4 บาทก็เพราะว่าภาคอีสานขึ้นมา2บาทนะครับ เป็น60เป็น86ส่วนภาคอื่นๆก็86ถึง88บาทนั่นก็คือราคาประกาศนะครับไม่ใช่ราคาที่ขายจริง ส่วนราคาขายจริงก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่แหละครับขึ้นอยู่กับอำนาจการต่อรอง สำหรับรายย่อยๆก็คงจะเกิน80บาทขึ้นไปแล้วนะครับ ก็คงจะวิ่งอยู่ประมาณ82บาทถึง84บาทประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ และทีนี้ราคาหมูขึ้นอย่างนี้ นะครับผมก็มีเรื่องอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ โดยเฉพาะการขุนหมูในหน้าร้อนนะครับ ส่วนปัจจัยที่ทำให้ราคาหมูกระเตื้องขึ้นนั้น เราก็ ดูกันไปนะครับมันมีหลายปัจจัย และถ้าถามว่า คุ้มทุนหรือยังนะครับสำหรับผู้เลี้ยงรายย่อยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผู้เลี้ยงรายย่อยนะขาดทุนมา ก็จะประมาณ2ปีแล้วล่ะครับนะ ตั้งแต่ปี66 67ต่ำสุดก็55บาทนะครับไม่ถึง60บาทนะครับ50 55ก็มีนะครับแล้วก็เลิกเลี้ยงกันไปเยอะนะฮะ นี่ก็เป็นเหตุหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ทำให้ราคาหมูตอนนี้ กระเตื้องขึ้นเพราะว่ารายย่อย ลดน้อยถอยลงก็จะเหลือแต่รายใหญ่ๆนะครับ รายใหญ่ๆก็เขาเป็นคนกำหนดราคาได้นะ อันนี้ก็เป็นที่เข้าใจละเว้นในฐานะที่เข้าใจนะครับ ก็ไม่ได้ไป ว่าหรือว่าไป อะไรเขานะครับมันเป็นเทคนิคทางการตลาดนะครับ ส่วนรายย่อยนะครับ ที่บอกว่าได้กำไรหรือไม่นั้น มันก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าใครที่เลี้ยง มานานๆแล้วก็ไม่เลิกเลี้ยงเนี่ย ก็พอจะเห็นทุนขึ้นมาบ้างนะครับ อย่าพูดถึงกำไรเลยครับตอนนี้เพราะว่าหมูราคาก็เริ่มมา สักพักแค่นั้นเองนะครับ ว่ารายย่อยนี่เราไม่ได้ผลิตแบบ มีส่งตลอดบางเจ้านี่ก็ ถึงกับขาดทุนไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงใหม่นะครับ โดยเฉพาะช่วงก่อนหน้านี้นะฮะ มีบอกว่าจะประกาศกฎนู่นกฎนี่นะครับมีกฎหมายใหม่ที่จะออกมา รายย่อยบางท่านก็ตกอกตกใจขายหมูทิ้งนะครับ ขายแม่พันธุ์ออก ไม่ได้เอามาขุนนะครับ พอหมูขึ้นราคาพอประกาศยกเลิกปุ๊บก็ตอนนี้หาซื้อหมูยากแล้วนะครับ นั่นก็คือปัจจัยหนึ่งที่บอกว่า รายย่อยยังไม่คุ้มทุนหรอกครับนะกับการที่ราคาหมูในปัจจุบันนี้ เพราะว่ารายย่อยนั้นไม่ได้ขายตลอดครับเลี้ยงเป็นชุดๆบาง ท่านก็จะเลี้ยงหัวไร่ปลายนา ชุดละ10 ตัว อาจจะขาดทุนไปแล้ว มันยังไม่ได้กลับมาเลี้ยงใหม่ ปัญหาจริงๆก็เป็นอย่างนี้แหละครับสำหรับรายย่อยนะครับ ผมก็มีประสบการณ์อยู่อย่าง การที่อยากจะได้กำไรนั้นเราจะต้องเลี้ยงให้ต่อเนื่องนะ เลี้ยงต่อเนื่อง อย่างของผมนี่ก็ยังไม่ถือว่ามีกำไรมากมายนะ แต่ก็พออยู่ได้ พอผมจะได้ขายต่ำสุดก็ รู้สึกว่าจะ มีอยู่ชุดหนึ่งนะที่ได้ขาย57 บาทนะครับ พอตอนหมู80เนี่ย ก็ได้ขายมาบ้างแล้วนะ ได้ขายมาตั้งแต่75 80นู่นแหละครับนี่คือ สิ่งหนึ่งที่ทำให้รายย่อย ไม่หมดหนี้สักทีก็เพราะเลี้ยงไม่ต่อเนื่องนะครับ ช่วง2 ปีที่แล้วยิ่งหนักนะ ใช้ป่านไม่ยาว ช่วงนั้นมันราคาถูกจริงๆสายป่านไม่ยาวก็ไม่ได้เลี้ยงมาถึงตรงนี้นะฮะถึงปัจจุบัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งนะครับ ท่านคอมเมนต์มามีพี่ๆเขาคอมเมนต์เข้ามา ท่านคอมเมนต์ได้มาน่าฟังมากน่าสนใจมากท่านบอกว่า ท่านขายหมูขายเนื้อหมูนี่มาก็หลายสิบปีนะครับ แล้วก็สั่ง ของบริษัทใหญ่ด้วยนะครับท่านให้ความคิดเห็นว่า หมูเวลาที่หมูแพงเนี่ย บริษัทจะไม่มีหมูขาดเลย คือส่งได้ตลอด แต่แปลก ถ้าหมูถูกลงเมื่อไหร่บริษัทหายากจริงๆบริษัทส่งขาด อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นที่ท่าน แสดงความคิดเห็นเข้ามา แต่ก็ยังว่าแหละครับ มันเป็นเทคนิคทางด้านการตลาดนะครับของบริษัทใหญ่ บริษัทยักษ์ใหญ่เขา ถ้าจะว่าไปแล้วแบบเราเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเลี้ยงเนี่ยหวังผลได้มากน้อยแค่ไหนก็ไม่มีใครรับรองได้นะครับ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะฮะที่สอบถามเข้ามา บอกว่าอยากจะเลี้ยงตอนนี้นี่ยังจะทันอยู่ไหม คือมือใหม่นะครับ ถ้ามือใหม่อยากจะเลี้ยงตอนนี้จะถามผมว่าทันหรือไม่ทัน อันนี้ฟันธงไม่ได้นะครับ เพราะว่าราคาหมูก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่มันก็เป็นการลงทุนชนิดหนึ่งนะฮะก็ต้องมีความเสี่ยงเป็นธรรมดา หมูขึ้นมันก็ยังมีลง ไม่ว่าปัจจัยด้านไหนนะฮะ มาจากปัจจัยด้านไหนก็ตาม มันก็ต้องมีลงสักวันนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะฮะ ถ้าใครได้ติดตามข่าวสาร ของนายกหมู หรือว่านายกสมาคมผู้เลี้ยงหมูนะ แล้วก็บอกว่าตอนนี้นะ รายย่อยก็พอจะได้กำไรบ้าง แต่ก็ยังไม่มากนะครับ แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะควบคุมราคาหรือว่าพยุงราคานะครับ ท่านบอกว่าช่วงนี้มันขึ้นมาก็จริง แต่ราคาขายจริงรายย่อยยังไม่ได้กำไรอะไรมากมายนะครับ อันนี้ก็น่าฟังเหมือนกันนะครับ ส่วนที่จะถามว่ามันจะแพงไปถึงอีกกี่เมื่อไหร่ อันนั้นก็บอกไม่ถูกกันสักคนนะแม้แต่ทั้งผมเองนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำใครที่จะเข้ามาเลี้ยงใหม่ๆนะครับ ก็ควรที่จะเลี้ยงอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่าขาด ถ้าเลี้ยงแล้วก็พอราคาตกหยุดเลี้ยง พอราคาแพงอยากจะมาเลี้ยงอย่างนี้ไม่ทันหรอกครับนะครับสำหรับวันนี้ก็รบกวนเวลาท่านผู้ฟังผู้ชมมาพอสมควรนะครับ ก็ขอเอาไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ